สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปดำเนินคลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาทำนายดวงเหตุการณ์เรื่องราวปาฏิหาริย์ความโชคดี ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี้จะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe แล้วก็ไลค์แชร์เนาะ ไฟ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เทรัสราศีพฤษภธาตุดิน พระเซสราศีมีนธาตุน้ำ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรรมกร จูปิเตอร์คนที่เกิดในวันพฤหัส เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ แล้วก็วีนัสราศีพฤษภราศีตุล ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะ มี 23 24 2 18 5 12 16 แล้วก็ 21 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังบุญญาบารมีของคุณนะ ที่จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณ ประสบนะ โชคดีมีโชคลาภหรือว่ามีความสำเร็จนะคะ มีหรือเปล่าเอ่ย ขอดูพลังบุญหน่อยเนาะ พลังบุญของคุณนะคะ พลังบุญหนุนนำดวงชะตา The Hangman in Reverse พลังงานของคนที่เคย เครียด เคยวิตกกังวลนะคะ เคยคิดมาก เคยคิดเยอะ แล้วก็เป็นเหมือนพลังงานของคนที่เรียกว่า น่าที่จะ แยกแยะความรู้สึก หรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ รู้ว่า สิ่งที่คิดสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะทำให้คุณ มีความเครียด หรือว่าเกิดปัญหา นะ หรือว่ามันทำให้ตัวของคุณเนี่ยคือไม่มีความสุขหรอกถ้าคุณทำแบบนี้ประมาณเนี้ย นะคะ แล้วก็ไพ่ออกมาในเรื่องของ บุญญาบารมีนะ ความโชคดีของคุณคือ The Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่1เหรียญ ตัวของคุณ หากปฏิบัติ หรือว่าทำตาม สิ่งที่คุณต้องควรทำนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของพรหมลิขิต หรือว่าชะตาชีวิตนะคะกำหนดให้คุณต้องทำแบบนี้ หรือว่ามีใครขอร้องให้คุณทำแบบเนี้ย ถ้าคุณปฏิเสธ คุณก็อาจจะ ไม่ได้รับโอกาสดีๆไม่ได้รับความสำเร็จไม่มีโชคลาภ แต่ถ้าคุณทำ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะมันเหมือนกับว่าถ้ามีคนทัก ให้คุณไปทำบุญ นะคุณก็ต้องทำบุญถ้ามีคนทักให้คุณปฏิบัตินะคะตามข้อตกลงตรงเนี้ยนะให้แบ่งสรรปันส่วนตรงนี้ให้ เอาสิ่งนั้นให้คนนี้หรือว่าทำบุญทำทาน คุณจะได้สมหวัง นะคะ บุญของคุณนะคะจะหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณมีความสุข มีความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งหวังไว้ปรารถนาไว้นะคะคุณอย่าไปเชื่อ คำพูด หรือว่าอย่าไปเกี่ยวข้องข้องแวะกับคนที่สร้างปัญหาหรือว่าเป่าหูให้กับคุณ หรือว่าพูดให้คุณไม่สบายใจ นะเพราะว่าคนเหล่านั้น จะทำให้คุณเหมือนกับพลาดโอกาสดีๆ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคือคุณเหมือนกับมีความตั้งใจแล้วว่า อยากจะทำบุญอยากจะแบ่งตรงนี้ให้อยากจะให้สิ่งนี้กับคนคนนี้แบ่งสรรปันส่วนให้ นะแต่ถ้าคุณไม่แบ่งคุณไม่ทำ คุณอาจจะพลาดโอกาสดีๆนะคะโชคลาภความสำเร็จ นะคะก้อนใหญ่ๆที่จะมาหาคุณได้นะคะฉะนั้นคุณต้องทำ และคุณต้องปฏิบัติตาม นะอย่างเคร่งครัดด้วย เนาะในเรื่องของการทำบุญในเรื่องของการไป เสริมบุญญาบารมีในเรื่องของการให้การมอบสิ่งต่างๆนะคะมันจะทำให้ตัวของคุณเนี่ยได้รับความสำเร็จได้รับโอกาสดีๆเนาะอย่าลังเลแล้วก็อย่าสับสนนะคะ เมื่อให้แล้วเราจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมาเรามาดูกันว่า ถ้าคุณทำบุญ บุญญาบารมี เหล่านั้นจะหนุนดวงชะตาให้คุณนะเกิดเรื่องราวดีๆปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 หรือว่าต่อจากนี้ไป 3 เดือนจะเกิดอะไรขึ้น มาดูซิถ้าหากคุณทำสิ่งนั้น The Hermit นะคะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ นะที่เคยเป็นคนในครอบครัวของคุณอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณที่ เสียไปแล้วนะคะหรือว่าที่ท่านเนี่ยคอยเฝ้ามองดูพฤติกรรมของคุณอยู่ ว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ ตกลงกับเขาสัญญากับเขานะคุณจะทำจริงหรือเปล่านะถ้าคุณปฏิบัติตามข้อตกลงนั้น คุณก็จะได้รับ โชคลาภและความสำเร็จ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะ คุณต้องทำตามข้อตกลงที่คุณให้สัญญากับเขา และเขาก็จะตอบแทนกลับคืนมาหาคุณในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จธุรกิจการงานที่เจริญก้าวหน้า โดยที่คุณเหมือนกับว่าจะได้รับโอกาสดีๆนะมีโชคลาภโดยที่คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าเขาจะมาขัดผลประโยชน์ของคุณในรูปแบบของการที่อาจจะเป็นวิญญาณ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าคุณไม่ทำตามสัญญานะคะ ขอให้คุณทำตามสัญญา และคุณจะมีโชคลาภ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 หากคุณมีความเครียด ความวิตกกังวลใจนะ อยากจะคลี่คลาย อยากจะแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นนะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ย มีปัญหาในเรื่องของการงานนะ มีปัญหาในเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจการงาน หรือว่าปัญหาที่มันรุมเร้าคุณอะทำให้คุณไม่มีความสุขเนี่ย ตัวของคุณก็จะได้หลุดพ้นจากปัญหานั้นๆนะ จะเหมือนกับว่ารู้ช่องทางนะ มันเหมือนกับว่าเนี่ยจะหมดเวรหมดกรรมเลยนะ The Tower อะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ ในที่ทำงานหรือว่างานของคุณจะดีขึ้น ทันตาเห็นเลยประสบความสำเร็จ หรือว่าธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จเลยนะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงาน ใครที่เหมือนกับอยากจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะ จะมีโอกาสนะเกิดขึ้นด้วย หรือว่าธุรกิจการงานที่ทำจะประสบความสำเร็จนะคะ ทันตาเห็นและจะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ถ้าหากคุณมีการปฏิบัติในเรื่องของการไปทำบุญไปวัดนะคะ ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากทำบุญทำทานเนี่ย ชีวิตของคุณจะมีความสุขนะ จะมีในเรื่องของรายได้ต่างๆเข้ามานะ หลายช่องทางเลย และนะ คุณจะได้มีโอกาสนะ เหมือนกับว่าคือปัญหาเก่าๆ ปัญหาการเงินเก่าๆ จะคลี่คลาย ปัญหาสภาวะหนี้สิน ปัญหาการเงินเนี่ยจะหมดไป เพราะว่าคุณจะได้รับรายได้นะ จากสิ่งที่คุณทำบุญทำทานนะคะ เนี่ยคือความโชคดีในเรื่องของโชคลาภ หรือว่าคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ หรือว่าใครที่ยื่นเครดิตขอสินเชื่อต่างๆ ก็จะได้รับการอนุมัตินะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สำหรับใคร ที่มีความคาดหวัง นะคะในความสัมพันธ์รักใครชอบใครสำหรับคนเป็นคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายทั้งหลาย จะมีโอกาสได้พบเจอความรัก นะคะ หรือว่าความรักที่มีปัญหาจะหมดไป คู่รักจะกลับมานะรักคุณแล้วก็เหมือนกับว่ากลับเนื้อกลับตัวกลับใจ เป็นคนดีนะคะจากที่แบบเหมือนหันหลังให้คุณอะนะคุณก็จะได้ประสบพบเจอคู่รักคนรักของคุณนะคะคนที่คุณรอคอยเนี่ยจะได้อยู่ด้วยกันได้เจอกันได้คุยกันได้ตกลงเคลียร์ปัญหากันนะคะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณปัญหาต่างๆการทะเลาะเบาะแว้งนะการที่ถูกเพื่อนๆสังคมนะคะบุคคลรอบข้างใส่ร้าย ติฉินนินทาว่าร้ายคุณเนี่ยนะคะคนที่ติฉินนินทาว่าร้ายคุณใส่ร้ายคุณ เขาจะถูกลงโทษ นะจากคำพูดของเขาการกระทำของเขาทุกคนจะรู้ความจริงความจริงจะเปิดเผยว่าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะอย่างที่เขากล่าวหา นะคุณจะหมดทุกข์คุณจะคลายกังวลในเรื่องของปัญหา นะแล้วก็ทุกคนก็จะหันกลับมาเชื่อใจไว้ใจคุณแล้วก็รักคุณนะคะทุกคนจะไม่เชื่อคนที่ใส่ร้ายทุกคนที่ นินทาคุณใส่ร้ายคุณนะคะพูดไม่ดีกับคุณเนี่ยเขาจะกลับมาชื่นชมคุณนะเชื่อใจคุณเนาะใครที่ถูกสังคมใส่ร้ายป้ายสีนินทานะสังคมที่แบบเหมือนดูถูกดูแคลนดูหมิ่นเหยียดหยามเนี่ยคุณจะนะกลับมาโด่งดังมีชื่อเสียงนะคะได้รับ โอกาสดีๆได้รับคำชื่นชม และ เรื่องดีๆเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันเป็นเหมือนโชคชะตานะ ที่น่าที่จะ คุณสมควรที่จะได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จชื่อเสียงนะคะแต่คุณอาจจะพลาดโอกาสไป หรือว่าใครที่เคยเสี่ยงโชคลาภ แล้วไม่มีโชคงวดนี้ นะเป็นโอกาสของคุณแล้วเสี่ยงโชคลาภนะคุณจะได้รับโชคลาภนะจากสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ก็เป็นในเรื่องของ บางคนบางท่านก็มีการลงทุนเสี่ยงโชคในวันที่16นะคุณก็จะได้รับโชคลาภ นะคะจริงๆแล้วคุณน่าที่จะเหมือนกับมีโอกาสมีโชคลาภหลายๆครั้งแล้วแต่นะคะด้วย ในเรื่องของวิบากกรรมต่างๆนะคะในเรื่องของความที่ตัวของคุณเนี่ยคืออาจที่จะไม่ค่อยมีการทำบุญ นะไม่ค่อยมีการแบ่งปันเท่าไหร่ก็เลยทำให้บุญบารมีตรงนั้นไม่สนับสนุนคุณตอนนี้โชคลาภมาถึงคุณแล้วหรือว่าบางคนท่านก็ จะได้รับในเรื่องของเงินได้รับในเรื่องของที่ดินทรัพย์สินนะคะที่เป็นโชคลาภ มรดกต่างๆ และ สิ่งดีๆเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันเหมือนกับ เรียกว่ามันเป็นการที่ กลับมา ตอบแทนคุณหรือว่าคุณเคยทำดีกับใครนะคะเคยพูดดีกับใคร เคยทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ เคยทำทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อคนคนหนึ่งหรือว่ามีการลงทุนอะไรออกไปเนี่ยเหมือนกับว่าไปช่วยเหลือหรือว่าไปหยิบยื่นให้โอกาสใครนะคะ คนคนนั้นหรือว่าบุญตรงนั้นจะ กลับมาตอบแทนคุณในรูปแบบของการลงทุน การทำธุรกิจการงานหรือว่าคนคนนั้นจะกลับมาเป็นลูกน้องคุณหรือว่ามาช่วยเหลือคุณมาสนับสนุนคุณนะคะถ้าคุณเป็นหัวหน้างานถ้าคุณเป็นคนที่แบบมีธุรกิจการงานตำแหน่งใหญ่โตลูกน้องนะคนซื่อสัตย์ของคุณเนี่ยจะกลับมาเรียกว่าทำงานนะถวายหัวให้กับคุณเลยอารมณ์นี้อารมณ์ที่แบบว่าคุณจะได้ลูกน้องที่ดีซื่อสัตย์นะคะ และสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Fool in Reverse มันเป็นในเรื่องของพลังงานของ เรียกว่า The Judgment เจ้ากรรมนายเวรนะคะที่เขา อาจจะเคยตามจองล้างจองผลาญคุณนะคะหรือว่ากลั่นแกล้งคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณเนี่ยตอนนี้เขายอมพ่ายแพ้ นะ ยอมให้แก่คุณแล้วเหมือนกับว่าอโหสิกรรมให้แก่คุณแล้วหรือว่าคือไม่คิดจะกลั่นแกล้งคุณแล้วเพราะว่าเขาสู้คุณไม่ไหว เขาสู้บุญบารมีความดีของคุณไม่ไหวเขาน่าที่จะมีการล่าถอยไปแล้วเขายอมแพ้คุณแล้วนะคะไม่มากลั่นแกล้งคุณอีก ไม่มา ทำให้คุณนะเสียใจทุกข์ใจอีกแล้วนะคะเจ้ากรรมนายเวรเหมือนล่าถอยไปแล้วคืออโหสิกรรมให้แล้ว นะคะชีวิตคุณก็จะเหมือนกับว่ามีในเรื่องของความราบรื่นความสำเร็จในชีวิตต่อจากนี้เป็นต้นไปนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษของคุณสำหรับใครนะคะที่มาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีมีโชคลาภประสบความสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณทุกการติดตามค่ะ